เจ้าบ้านนะครับในวันที่ยี่สิบและวันที่ยี่สิบเอ็ดครับนะ ผมก็ได้มีโอกาสไปร่วมถวายเสียงกันด้วยถ้าไปร่วมบุญก็ไปหาคุณปู่มังกรเขียวได้นะครับ ผมไปหาปู่หลอมึงยังไงเจ๋งปู่หลอมึงอยู่เลยเออมึงจำปู่หลอมึงไม่ได้กัน ไม่รู้เลยผมแอบได้ยินคน ด้วยสายตาของผมผมมองว่าไม่ได้ไกลครับ ช่วยกันลายล้อมด้วย
ถีบไปเยอะ ซ้ายลงมือ
กับทีมงานลูกหลวงพ่อฉันสมองครับหกชั้นครับ
ตั้งเบรกก่อน มาทีเดียวครับผม ซ้ายเบา ขวา ไปทีเดียวซ้ายลึก ขวาลึกหน่อยนะขวาลึก ไปเบา เบรกตัวซ้าย ตัวขวา ไปเบา โต๊ะชู ซ้ายโต๊ะชู ขวาไปทีเดียวลูก โต๊ะนั่งมา
สง่างามครับปรบมือครับ
เก็บเบาซ้าย ขวา ตัวตาเข่าตามมาลูก ปล่อยออกก้ม เก็บหนึ่งสองดีมา ตั้งไว้เดียวเลย
ภาษาบ้านๆก็บอกว่าหกชั้นชูลอยสองตัวบน ก็ถือว่าสมฉายาเอ๊ะอร่อยนะครับปรบมืออีกสักครั้งให้กับทีมงานลูกหลวงพ่อฉันสมอครับนะเอ๊ นี่เขาเรียกออเดิร์ฟใช่ไหมเอ๊ะออเดิร์ฟใช่ไหม ขอบคุณคุณก้อนท่าพระด้วยนะครับนะมาเปล่า น่าจะเป็นหกชั้น ชูไม่ชูดูกันเอาเองครับนะนะ ลูกเจ้าพ่อไฟ
ซ้ายดีซ้ายดีซ้ายดี เอา ตั้งเลย ลง ซ้าย ขวา ไปทีเดียวตบบีบเลยนะตั้งอย่างเดียวเลย ตรงกัดซ้าย เบาด้วยกัดขวา กัดไปทีเดียว เดี๋ยวตรง ก้าซ้าย ก้าขวา ก้าไปทีเดียว เดี๋ยวตรงพอตั้งซ้าย พอตั้งขวา ยืนไป
สง่างามครับ
นั่งมา
นะ
หย่อนมาเบาๆเก่งออกลำสองเก็บซ้ายเก็บขวาไหลตามเลยเก่งตัวอะไรข้างบน เบาๆเก็บซ้ายเก็บขวางัดไหลตามมาต่อมือ
ครับ ก็ถือว่าสง่างามครับกับทีมงานลูกเจ้าพ่อไฟ ภาษาบ้านๆเขาบอกว่าหกชั้นชูสองตัวบนครับ ปรบมือเป็นกำลังใจให้กับลูกเจ้าพ่อไฟอีกสักครั้งครับนะ ก็เป็นห้าชั้นน่าจะเหยียบหัวตัวสี่
แล้ว หนีเปล่า บีบ อม ซ้ายอย่าเยอะอย่าเยอะ ขวาไปทีเดียว เอฟตัวตั้งตั้งไว้บีบ เอิก ซ้าย ขวาไป ไปตาม ไป ขวายืนไปอัพไอ้เอิร์กตั้งคอ เหยียบซ้าย ขวายืดไปตึง
นี่
ไม่เป็นไรให้นิ่งก่อนใจเย็น หนึ่งสองสาม นี่ทีเดียวทีเดียว เอฟทีเดียวเว้ย อย่างงอนะอย่างงอนะ
เอาให้อยู่อ่าปรบมือเป็นกำลังใจครับนะครับห้าชั้นเหยียบหัวตัวบนนะครับตกเสียบนะครับผมบอกว่าเขาชั่งให้ดูน้ำหนักแบบนี้แล้วผมเชื่อได้ว่า ชูไม่ชูดูกันเลยครับ
ไปลูก ขวา ซ้ายไปนิ่งๆต้น นิ่งก่อนไปชู ชูหนึ่งเบา ชูสองเบาไปนิ่งๆคิว ปรับนิ่งก่อนนะลูกส่ง ชูหนึ่งเบา ชูสองเบาไปนิ่งๆเชให้นิ่งก่อนส่งทำนิ่ม ชูหนึ่งเบา ชูสองเบาดีมากไปยืนไป นั่งมา
สง่างามครับ
ตรงนี้นะเก็บซ้าย เก็บขวา เบาๆให้นิ่งที่สุดเลยไหลมานิ่งๆเทต้นพัดนะเก็บซ้ายเบา เก็บขวาเบา ทำนิ่งก่อนนิ่งก่อนลูกเกียวไหลมา มาไม่ต้องรีบซ้ายเบา ขวา
ก็ถือว่าสง่างามครับภาษาบ้านๆก็บอกหกชูสาม นะครับ ปรบมือเป็นกำลังใจนะครับอีกสักครั้งนะครับนะ ให้กับสิทธิ์ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกชั้นครับ นะ ชูไม่ชูดูเอาเองนะครับ ไม่เป็นไรดูกำลังใจไป อึดไว้อึดไว้อึดไว้เอาให้ได้ อ้าว ดี อันนี้บอกตัวสอบด้วยว่าไม่ต้องคิดเลย การจะเป็นหกชั้นครับ ชูไม่ชูเอาชูด้วยดูเอาเองครับนะจะชูกี่ตัว
หนึ่งไปเลย สองไป หนึ่งสอง หนึ่ง สอง เบาเป็นตัวสอง เอ็ดหนึ่ง เอ็ดสองไปเบา ไปเต็มเอ็ดตั้งมา
สั่งข้ามครับ
หนึ่ง สอง ตั้งมาโต้ มือ หนึ่ง สอง เร็วมาระวังหลัง เร็ว
ครับศิลปูพูนครับหกชั้นชูสามตัวหรือว่าชูสี่ตัวบนนะครับปรบมือเป็นกำลังใจนะครับอ่า ห้าชั้นเหยียบหัวสองตัว บางคนก็เรียกห้าชั้นเหยียบหัวตัวสามเหยียบหัวตัวสี่ ครับ ขยับไปดีครับ
นี่ไม่เห็นกูวอร์มเลย
ขวา ไปไม่ออกหลังมากนะ
ไม้หน้ามึง
ไปเหยียบหนึ่ง ไปเหยียบสองหน้าขาไปเลย เติมต่อเนื่องไป ไป
หมายแรกกูกดห้าหัวลงหัวเรา
เรามาลุ้นในตัวยอดครับ
จับเหยียบเลยเหยียบหนึ่ง ข้าวเหยียบสอง
มึงหก
ไป
ปรบมือเป็นกำลังใจครับ
สิบ ผมโชว์วันที่สิบเก้าผมโดดโต๊ะประมาณเสาร์ งาน เตอร์ออกเองแม่ง
เดี๋ยว เว้ย ตับตับก่อนตับก่อนเดียว หนึ่งสองสามก่อน
เขาบอกไอ้ที่มาที่ไปของห้าชั้นหก ไอ้หกชั้นเจ็ดชั้นมันก็ต้องมาจากห้าชั้นนี่แหละครับ ขอบคุณครับคุณจิโร่ เอาละ น่าจะเป็นห้าชั้นประตูจีนครับ ย้อนไปเมื่อสามสิบปีที่แล้วไม้นี้ ลูกเจ้าพ่อพระเพลิง นะครับ ได้เคยทำการแสดงไว้ สิงห์พนักชีได้เคยทำการแสดงไว้นะครับ ตามสี่แยกตลาดพลู
จับสองข้ามเลย สามซ้ายสามขวา ข้ามเลย หนึ่ง
ปรบมือโอ้โหเดินทางการ นะครับ
สามเดี๋ยวนะ หนึ่งสองสามสี่ ยกแล้วตกเจ็บแล้วกัน ยกแล้ว มาสี่แล้วมา
เดินย้อนแล้วก็ลงย้อนด้วย
สองสาม เอาเดียว
เอาเลย
เดียวนะ นี่แล้ว นี่ข้างบนแล้ว แล้ว ยกหนึ่งสองสามไปเบา
เอาแล้ว
ยกแล้วหนึ่งสองสามไปเบา
อยากดูตัวบนต้องเสียบหนึ่งสองสามเฮ้ยแอว ปรบมือเป็นกำลังใจครับไม้เก่าๆนะครับซึ่งมันจะย้อนกลับมาสามสี่ห้าหกครับ หกชั้นครับชูไม่ชูดูเอาเองครับ
เออก็ ขวาเดี๋ยว บีบ ตั้งธรรมชาติเลย สู้ ยกซ้าย สู้ ยกขวาเดี๋ยวลูกหน้าขาไปเบาตึงแข้งอกสองน้องตั้งยกซ้ายจิกตั้งยกขวาจิกตันหน้าขาไปลูกจิกตีนเข่าตึงแข้งอกสองน้องเลยคุณซ่า ซ้ายบีบคุณซ่า ขวาบีบ คุณซ่ายืนเบาลูกเดี๋ยวนะ
สง่างามมากครับ
แข้งตัวบีบไป บีบไปนะแล้วลูกยืนเฉยๆผู้ยืนเฉยๆหนึ่งสองสามสี่ คุณเราเดินมา ตันแกงบูแกงลูกกดหนึ่งกดสองตันหน้าขามาบูแกงเข่านะ เบาๆลูกกดหนึ่ง กดสองบูมาก็บีบอย่างเดียว
ภาษาบ้านๆเขาบอกหกชั้นชูสองตัวบน นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับเดินครับลูกชัยมงคลครับ ไทยแลนด์อ่า อะไรวะไลออนไลออนไลออน ว่าเอาเงินเข้ามาเยอะๆประเทศไทยมาอุดหนุนของอร่อยตลาดภูตลาดภูมีรถไฟตลาดภูมีรถยนต์และตลาดภูมีเรือ นะครับ ตลาดภูมีสิงโต ติด หลวงปู่คูณนะครับ ต้องขอขอบคุณท่านสวัสดิ์ไทยทอง